ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นายสุรพงษ์ จันแจ้ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ว่าที่ร้อยตรีศรีหนาถ ดวงตาทิพย์ ประธานกลุ่มโรงเรียนบางละมุงสาม นางมุกดา อามาลีนา ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม รายงานการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของนางสาวณิชาทิพย์ ดิษฐอาริยกูล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนทุกคน ให้มีความรู้ความสามารถในการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ตามศักยภาพของนักเรียนในแต่ละบุคคล ส่งเสริมทักษะทางด้านอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ดำเนินกิจกรรม การพัฒนาผู้เรียนตามแบบโรงเรียนวิถีพุทธ ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีสาระหลักสูตร ตรงตามความต้องการของชุมชน และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิเคราะห์หลักสูตรตามสภาพแวดล้อม ปัจจัยพื้นฐานที่มีผลต่อการพัฒนาทางการศึกษา การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา คล้องกับความต้องการของผู้เรียน เหมาะสมกับสถานศึกษา และความต้องการของชุมชน จากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการจัดกิจกรรมทางวิชาการ ในรูปแบบโครงการต่างๆ โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเอง นำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาจากภายในและภายนอก มีการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านที่สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ จัดทำทะเบียนคุมงบประมาณ และบริหารงบประมาณอย่างคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา กำหนดนโยบายและแผนงบประมาณ จัดงบประมาณของโรงเรียนที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยดำเนินการในกิจกรรมที่เป็นพันธกิจหลัก จัดทำแผนกลยุทธ์ และนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ รายงานทางการเงิน ผลการดำเนินงาน ติดตามและประเมินผล ผลงานแสดงความโปร่งใสของการใช้เงิน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ ตรวจจ่าย ตรวจสอบภายในสถานศึกษา และคณะกรรมการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน ทำหลักฐานการเงินและการบัญชีต่างๆ ตามแผนการเบิกเงินจากสมุดบัญชี โดยมีผู้เบิกเงินได้ตามจำนวนที่ทางราชการกำหนด มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่ดี โปร่งใส ยุติธรรม และตรวจสอบได้ และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ จัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน ด้านที่สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง มีการจัดทำโครงการ กิจกรรมพัฒนาบุคลากร โดยส่งเสริมระบบกระบวนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานที่เหมาะสมกับวิชาชีพชั้นสูง จัดอบรมให้ครูมีความรู้ ความเข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษา โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครู จัดครูเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำข้อมูลพื้นฐานการพัฒนาตนเอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายในการพัฒนา เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา รวมถึงการศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน วางแผนโครงการในการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่น ภายในบริเวณโรงเรียน รวมทั้งให้บริการชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง ผลงานและรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การบริหารงานโดยใช้ ห้า เอ็ม โมเดล ในการจัดการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง เอ็ม หนึ่ง Man ครูมีคุณภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี เอ็ม สอง Moral นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม เอ็ม สาม Management การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เอ็ม สี่ Money การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เอ็ม ห้า Material มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ช่วยเสริมสร้างค่านิยมที่ใช้ในการขับเคลื่อนองค์กร ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีข้อมูลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน สะดวกในการค้นหาเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ระบบข้อมูลสารสนเทศ ถูกต้องทันสมัย มีทะเบียนวัสดุ ครุภัณฑ์ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ สื่อครุภัณฑ์ และสื่อเทคโนโลยี ที่มีประสิทธิภาพ มีการบริหารงานด้านต่างๆอย่างคล่องตัว เนื่องจากมีระบบบริหารงานที่ดี ผลที่เกิดกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีความรับผิดชอบและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการเข้าอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และศึกษาด้วยตัวเอง สามารถนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ